ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้การสมาทานพระกรรมฐานของท่านได้ผ่านพ้นไปแล้ว สำหรับการศึกษาพระกรรมฐานหมวดนี้ ให้ชื่อว่าหมวดอาหาเรปฏิกูลสัญญา สำหรับหมวดอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับภิกษุสมณเณร ถึงแม้ว่าอุบาสกอุบาสิกาก็ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกัน แต่ได้ว่าที่มีความสำคัญน้อยหรือสำคัญมากกว่ากันก็เพราะว่า บรรดาภิกษุสมณเณรที่อุปสมบทบรรพชาเข้ามาในพระพุทธศาสนา ที่ต้องตกนรกเพราะขาดอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้คิดว่าไม่น้อยกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าครูบาอาจารย์ไม่มีความรู้ และก็ไม่ได้สนใจในอาหาเรปฏิกูลสัญญา สำหรับอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ เพื่อบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่เข้ามาอุปสมบทบรรพชา ว่าก่อนที่จะฉันภัตตาหาร ให้พิจารณาอันเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาเสียก่อน โดยมีความรู้สึกว่าเราจะไม่ฉันเพื่อรสอร่อย เราจะไม่ฉันด้วยติดในรสของอาหาร เราจะไม่ฉันเพราะติดในกลิ่นของอาหาร เราจะไม่ฉันในเพราะติดในสีของอาหาร เราจะไม่ฉันเพราะติดในอาการคือสภาพของอาหาร เราจะไม่กินเพื่อความอ้วนพี เราจะไม่กินเพื่อความผ่องใส เราจะกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป นี่ก่อนจะฉันอาหารทุกคราวบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลายจะต้องพิจารณาอย่างนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสต่อไปว่าถ้าไม่ได้พิจารณาแบบนี้ ฉันอาหารเข้าไปแล้วมีโทษถึงตกนรก เพราะว่าท่านกล่าวว่าถ้าเราไม่ได้พิจารณาด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาแล้ว กินก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชนดีกว่า เพราะเด็กเหล็กที่เผาจนแดงโชนมีความสุขมีความร้อนมาก เมื่อกินเข้าไปถึงปากก็ปากพัง ที่ถ้าถึงคอคอก็พังเพราะความร้อน เมื่อถึงอกอกก็พังเมื่อถึงท้องท้องก็พังแล้วก็ตาย แต่ตายเมื่อไรความร้อนก็หมดไปเมื่อนั้นหายร้อน แต่ว่าภิกษุสมณเณรที่ฉันอาหารไม่ได้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา กินเข้าไปแล้วเวลาตายจะต้องตกนรก การตกนรกนั้นใช้เวลานานเป็นกัปจะต้องมีความเร่าร้อนเพราะถูกไฟเผาผลาญในนรก แล้วไฟในนรกก็มีความร้อนแรงกว่าไฟธรรมดาหลายเรียกว่าหลายล้านเท่า นอกจากถูกไฟเผาแล้วจะต้องถูกสับพันด้วยสรรพาวุธซึ่งมีความลำบากมากกว่า ฉะนั้นในบททำวัด เย็นหรือว่าทำวัดเช้าเขาก็ใช้กัน ตามปกติเขาใช้กันทั้งทำวัดเย็นและทำวัดเช้า ใช้บทปริสังขายโย นิโสปิณปาตังบ้าง แล้วก็เลขสามบทปริสังขายโยนิโสจีวลังบ้างปริสังขายโยนิโสกิลาบ้าง ความจริงในการว่าบทนั้นๆเป็นการพิจารณาไม่ใช่ว่าจนคล่องปากว่าแบบคล่องปากว่าแบบนกแก้วนกขุนทองไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร เป็นอนุว่าบท หมดคำว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้เป็นจุดบังคับสำหรับบรรดาภิกษุสงฆ์และสมณเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ถ้าหวังความสุข ถ้าบังเอิญไม่เคยใช่เลยก็ ตั้งอกตั้งใจลงนรกเขาไว้ เพราะยังไงยังไงมันก็ลงนรกกันแน่มันในเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสว่าต้องลงนรกมันก็ต้องลงกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบวชเข้ามาเมามันในอำนาจอำนาจของกิเลส การจะฉันข้าวก็ดี การจะฉันและการจะนุ่งห่มผ้าก็ดีท่านให้พิจารณาเป็นสังขายโยนิโสจีวรังปริเสวามิ หมายความว่าเราจะไม่พิจารณาถึงสีที่สวย เราจะไม่พิจารณาว่าผ้านี้มีเนื้อดีเนื้อสวยเป็นผ้าแพรผ้าป่านผ้าฝ้ายเป็นต้น เราจะนุ่งห่มผ้ากันความหนาวกันความร้อนกันเหลือบยุงกันความอายเท่านั้น นี่เขาพิจารณากันแบบนี้ ไม่ใช่ว่าแหมดูผ้าผืนนี้สวยดีนะ เนื้อดีไปที่นี้ผ้าผืนนี้เถอะมันสวย ถ้าผ้าสีนี้เถอะมันสวย ถ้าลักษณะผ้าที่มันดีจะได้โชว์เขาได้ ถ้าคิดอย่างนี้ก็ตกนรก เพราะว่าพระพุทธเจ้าเวลาจะทรงบวชทรงห่มผ้าย้อมน้ำฝาดเป็นการตัดความสวยงาม เวลาฉันภัตตาหารก็เหมือนกันจะต้องพิจารณาเสียก่อนก่อนที่จะฉัน ความจริงก่อนที่เราจะมากินน่ะเราพิจารณาเสียทั้งวันก็ยังได้ ถือว่าเราจะกินอาหารเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปจะไม่ติดในรสจะไม่ติดในกลิ่นจะไม่ติดในสี จะไม่กินเพื่อความอ้วนพีจะไม่กินเพื่อความผ่องใส จะกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปฉะนั้นพระในสมัยพระพุทธเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ แม้แต่สมเด็จพระบรมครูเองก็เหมือนกัน บิณฑบาตได้อะไรมาอย่างไงฉันก็ฉันอย่างนั้นอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์ แล้วก็ทรงเป็นกษัตริย์ด้วยก็ไม่เลือกในอาหารตัดรสอาหารเสียตามความนิยม มาฉันอาหารตามมีตามได้ ท่านเรามากล่าวกันการถึงการพิจารณาเพื่อเจริญพระกรรมฐานในอาหาเรปฏิกูลสัญญา แล้วก็จงอย่าลืมว่าไม่ว่าจะเจริญกรรมฐานกองใด ท่านจะทิ้งอารมณ์สมาธิเสียไม่ได้ สำหรับอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้เป็นสมาธิด้านคิด แต่ว่าถ้าเราจะใช้แต่อารมณ์คิดอย่างเดียวอารมณ์จิตจะฟุ้งซ่าน ฉะนั้นจงใช้อารมณ์ทรงอารมณ์ทรงก็คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหรือคำภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าตั้งจิตในอารมณ์สามฐานได้ทุกขณะก็จะดีมาก เมื่อทรงคำภาวนาว่าพุทโธร่วมกับลมหายใจเข้าออกจิตสบายอารมณ์เป็นสุข การเจริญพระกรรมฐานเรามีความต้องการกันอยู่อย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุข คำว่าอารมณ์เป็นสุขก็หมายความเป็นสุขทั้งที่ทรงอยู่ในขณะที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน และก็เป็นสุขเมื่อได้รับคำประรับประวาทจากบุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกัน อย่างองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา ถูกนางมาคันธยาจ้างทาสกรรมกรด่าก็ดี นางจินตมานิกาแกล้งกล่าวหาว่าองค์สมเด็จพระจินสีไปทำเธอให้ท้องต่อหน้าทารกำนันก็ดี แล้วก็อย่างที่พราหมณ์ด่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ต่อหน้าบรรดาพุทธบริษัทก็ดี สมเด็จพระชินสีห์ทรงมีพระอารมณ์ปกติ ไม่ได้โกรธพราหมณ์ไม่ได้โกรธมานางมาคณิยาไม่ได้โกรธคนด่าไม่ได้โกรธจินตมานิวิกา สมเด็จพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณมีจิตเยือกเย็นเป็นปกติ มีอารมณ์สงัด ไม่โกรธไม่ยินดีไม่ยินร้าย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเห็นว่าคนทั้งหลายเหล่านี้มีสภาพเป็นสัตว์นรกเสียแล้ว คำว่าเป็นสัตว์นรกนี่ไม่ได้แกล้งกล่าวพูดพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคิริเถทุกติปาติกังขา ขณะใดจิตใจของบุคคลใดเศร้าหมองขณะนั้นย่อมตายไปแล้วย่อมไปสู่อบายภูมิ ฉะนั้นคนที่มีอารมณ์หยาบมีอารมณ์เลวประเภทนั้นอย่างจินตมานิวิกา แกล้งกล่าวหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าไปทำให้เธอท้องมากล่าวต่อหน้าทารกำนัน ในที่สุดนางนั้นก็ต้องลงอเวจีในชาติปัจจุบัน ฝ่ายพระนางมาคันธียาเมื่อถูกเมื่อจ้างคนด่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องถูกลงโทษเชือดเนื้อแล้วก็ทอดบังคับให้กินจนกว่านางจะตาย นี่เป็นอนุว่าคนโง่เท่านั้นที่จะสร้างอันตรายให้เกิดแก่ตนคือทำลายความเป็นมิตรของบุคคลอื่น ประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่นนี่เป็นลักษณะของคนโง่ไม่ใช่คนฉลาด ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทเราต้องการจิตเป็นสุข เพื่อได้รับคำชมเราก็ไม่ยินดีในคำชม รับคำติเราก็ไม่เดือดร้อนในท่อนคำติเพราะเรารู้อยู่ว่าเราจะดีหรือว่าเราจะเลว มันอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติของเรา ไม่ใช่ว่าเราจะดีหรือว่าเราจะเลวเพราะอาศัยถ้อยคำของบุคคลอื่น อันดับแรกฉะนั้นของบรรดาท่านพุทธบริษัทแม้จะเจริญกรรมฐานในข้อในข้อที่เรียกว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญา จึงอยากจะทิ้งอารมณ์สมาธิทรงตัวไม่ได้ เมื่อใช้อารมณ์สมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็มานั่งพิจารณา ว่าอาหารที่เราบริโภคไปนี้คำว่าปฏิกูลนี้แปลว่าสกปรก อาหารทุกประเภทที่เราบริโภคอะไรบ้างที่มันสะอาดจริงๆมีไหม ใช้สัญญาแล้วก็ใช้ปัญญา สัญญาความจำมีจงจำไว้ จำไว้ว่าอะไรมันดีหรืออะไรมันเลว ในปัญญามีก็จงใช้ปัญญาพิจารณาควบไปด้วยจะช่วยให้สัญญาสะอาดมากขึ้น เราก็มานั่งจำถึงสภาวะของเราที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา หรือว่าเกิดมาพบพระพุทธศาสนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่าอย่างไงหลักสูตรโดยตรง ก็คือหนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง ให้งดการกระทำความชั่วเสียทุกอย่าง สองกุศลสูปสมถาสร้างแต่ความดี สี่สามพระจิตตปริโยทปนังทำจิตใจผ่องใสปราศจากกิเลส เอตังพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนเหมือนกันหมดอย่างนี้ เป็นอันว่าเราต้องมีสัญญาจำให้ได้บวชเข้ามาแล้วขึ้นชื่อว่าการกระทำไม่ดีการพูดไม่ดีการคิดไม่ดีจะไม่มีสำหรับเรา แล้วเราจะเราจะพูดดีทำดีคิดดีจิตน้อมไปในกุศล แล้วก็ทำจิตของตนให้ปราศจากกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร นี่เป็นการจำขั้นแรกในการที่เราก้าวเข้ามาสู่เขตของพระพุทธศาสนา ถ้าเราทำความชั่วก็แสดงว่าเราเลวเกินไปสำหรับเขตพระพุทธศาสนา นี่ตอนนี้เราจำว่าตอนต้นเราเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ แล้วต่อมาองค์สมเด็จพระมหามุนีก็มาสอนให้พิจารณาอาหารเป็นอาหารีปฏิกูลสัญญา ก่อนที่จะพิจารณาใช้สัญญาพิจารณาเสียก่อน ว่าคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราตอนนี้มันแน่หรือไม่แน่จริงหรือไม่จริง หรือว่าพระพุทธเจ้าทรงพูดขึ้นมาเฉยๆลงลัดทรงโดยไร้เหตุไร้ผล เราก็มานั่งคิดถึงคำแนะนำขององค์สมเด็จพระทศพล ว่าก่อนจะฉันอาหารหรือก่อนจะบริโภคอาหาร ให้พิจารณาว่าอาหารนี้มาจากพื้นฐานในการสกปรก เราก็ไปดูข้าวที่เราบริโภค ข้าวที่เราบริโภคนี่สะอาดหรือว่าสกปรก พื้นฐานเดิมมาจากอะไร พื้นฐานเดิมก็มาจากพืชที่เกิดขึ้นมาจากพื้นดิน ปุ๋ยที่จะบำรุงให้ข้าวงอกงามขึ้นมาได้จนกระทั่งมีเมล็ด ปุ๋ยทุกประเภทเป็นของสกปรก ฉะนั้นบรรดาพืชผักทั้งหลายที่เป็นอาหารที่เรานำมาบริโภคก็มีสภาพเช่นเดียวกับข้าว เป็นพื้นฐานเกิดขึ้นมาจากความสกปรกทั้งสิ้น เมื่ออาหารของต้นข้าวต้นหญ้าต้นผักที่บริโภคที่ทำตนให้เจริญขึ้นมันสกปรก ต้นข้าวต้นหญ้าทั้งหมดที่เราบริโภคก็เป็นของสกปรก ถ้าไม่สกปรก เราไปดึงมาก็ไม่ต้องล้างไม่ต้องทำอะไรทั้งหมดกินได้ทันที แต่นี่เราไม่ยอมกินทันทีข้าวถึงไม่ว่าจะสีเป็นข้าวสารแล้ว เวลาจะหุงก็ต้องซาวน้ำก่อนไล่ของสกปรก แล้วจึงหุงเราจึงกิน สำหรับบรรดาผักทั้งหลายที่ทำอาหารประกอบกับข้าวก็เช่นเดียวกัน นำมาใหม่ๆเรากินไม่ได้ต้องล้างเสียก่อน ชำระล้างดีแล้วผักบางประเภทเราบริโภคดิบๆได้แต่ก็ต้องล้างอย่างดีไอ้การล้างเนี่ยแสดงว่าเรารู้เราสกปรกนี่เราต้องจำ ทีนี้ถ้าเขามาผสมเป็นอาหาร มีอะไรบ้างถ้าแกงมันก็มีพริกมีกะปิมีปลามีอะไรต่ออะไรกะปินี่สกปรกสะอาด พริกเป็นพืชมาจากความสกปรกยิ่งกะปิก็เป็นสัตว์ เป็นสัตว์น้ำประเภทหนึ่งมันทำมาจากกุ้งก็เต็มไปด้วยความสกปรก เวลาที่เขาโขลกให้เราจะให้เรามากินกันเขาก็ใช้โขลกในครกใหญ่ ครกมันก็สกปรกสากมันก็สกปรก แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่าอื่นที่มันหล่นลงไปในกะปินั้นที่เขาโขลกมันก็สกปรก ตัวสัตว์เองกุ้งถ้าเรานำมากินนำมาแล้วไม่ล้างเราก็กินไม่ได้เราเหม็นคาว สัตว์ทั้งหลายที่เรากินก็มีสภาพเหมือนกันมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมีอุจจาระปัสสาวะมันเป็นธาตุมาจากความสกปรก เวลาที่ประกอบเป็นอาหารแล้วอาหารประเภทที่เราชอบที่สุดอะไรก็ตาม เวลาจะกินมักจะเลือกเอาอาหารอย่างนั้นทำอาหารอย่างนี้ทำอาหารอย่างโน้นทำให้มันดีที่สุด ที่เราชอบกินเวลาหิวไอ้หิวกับโมหะคือความหลง มันตัวเดียวกันมันหอมเหมือนกัน เวลาหิวจริงๆนี่มันไม่เลือก ถ้าหิวจัดจัดจริงๆข้าวบดเราก็กินได้เอาน้ำมาซาวๆถ้าเราก็กินได้นี่หิวมาก ถ้าหิวน้อยข้าวบดกินไม่ได้แต่ข้าวเย็นก็กินได้ ถ้ามันไม่หิวเลยอะไรเราก็กินไม่ได้ ในเวลาที่เราหิวโดยมากเราลืมพิจารณา แต่หรือไม่หิวมากก็ตามโดยมากไม่จะติดในรสอาหารติดในกลิ่นของอาหารลืมความสกปรกของอาหาร อาหารทุกประเภทที่เราบริโภคเข้าไปมันสะอาดและมันสกปรกแกงอย่างดีที่แกงมาร้อนๆต้มหรือผัดอย่างดีนี่มันสะอาดและสกปรก เราก็ลองขึ้นมาพิจารณาขณะที่เรากินเวลาที่กินไอ้ตัวอยากคือตัณหามันเกิด เมื่อความหิวเกิดจากร่างกายลืมพิจารณาความสะอาดลืมพิจารณาความสกปรก กินด้วยอำนาจของความอยากกินด้วยอำนาจของความหิว อย่างน้นก็ดีอย่างนี้ก็ดี แต่ว่าพอกินเสร็จ ตอนนี้ทำยังไงล่ะ อิ่มแล้วนี่ความรู้สึกตัวปรากฏ ว่าตายจริงกินข้าวกินอาหารเข้าแล้วปากมันเหม็นคาว จะปล่อยให้ปากเหม็นคาวอยู่อย่างนี้ทนไม่ไหวมันแหมกลิ่นมันไม่เป็นเรื่องทนไม่ไหว ต้องรีบไปล้างปากรีบไปแปรงฟัน ชำระอาการสกปรกกลิ่นคาวจากปาก มือที่หยิบอาหารตอนแรกไม่ได้เคยคิดจะรังเกียจ อิ่มแล้วที่ไม่ล้างไม่ได้มันเหม็นคาวมันสกปรกต้องรีบล้าง นี่ถ้ามันสะอาดจริงๆเราจะล้างทำไม เป็นอันว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้ หากว่าท่านผู้ใดเจริญเป็นปกติจงเข้าถึงอารมณ์ฌาน ถ้าเข้าถึงฌานจริงๆมันจะเป็นนิพพิทาญาณในขันธ์ห้า ถ้าเป็นนิพพิทาญาณในขันธ์ห้าต้นพื้นฐานก็อาหาเรปฏิกูลสัญญา ถ้าเราทำได้พื้นฐานอันดับต้นที่เราจะพึงได้ก็คือพระอนาคามีจัดว่าเป็นเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญมาก นี่เรียกว่าแบบต้นๆนะเอาแบบโง่ๆกัน <coughs> คือศึกษากันอย่างโง่ๆถ้าศึกษากันอย่างโง่ๆในพื้นฐานถ้าอารมณ์นี้เป็นฌาน อารมณ์นี้จะเป็นนิพพิทาญาณ จะเป็นพระอนาคามี เริ่มต้นโดยอนาคามีไม่ใช่เริ่มต้นโดยพระโสดาบัน มีความสำคัญมากไหม นี่เขาพิจารณากันยังไงถึงจะเป็นพระอนาคามี แล้วก็ก็ต้องพิจารณาเหมือนกันแหละจะไปจะพิจารณาแบบอื่นไม่ได้ ตอนนี้เมื่อกี้นี้ว่ากันถึงสกปรกภายนอก ทีนี้ก็ใช้ปัญญาพิจารณาสิ เอาปัญญาเข้าพิจารณานั่นมันเป็นสัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอาหารที่มันสกปรกนี่เรากินเข้าไปในกาย แล้วก็ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดี จะมีร่างกายของคนใดบ้างไหมที่สะอาด มีไหม ในเมื่อร่างกายนี้มันเกิดมาจากพื้นฐานของการสกปรก และก็มันจะมีความสะอาดได้ยังไง อวัยวะทุกส่วนของเราที่เติบโตขึ้นมาเพราะอาศัยอาหารที่สกปรก ฉะนั้นร่างกายที่เติบโตขึ้นมาเพราะอาหารที่สกปรกร่างกายทั้งหมดของเรามันก็ต้องสกปรก จะเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกเป็นตับไตไส้ปอดทุกอย่างมันก็สกปรกหมด ในเมื่อร่างกายมันสกปรกมันมีอะไรบ้างที่เราจะน่ารักร่างกาย จิตใจที่เราจะผูกพันในร่างกายว่าร่างกายมันดี ร่างกายมันสะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่ปรารถนาอยากจะมีคู่ครอง การที่จะมีคู่ครองนี้ต้องการเข้ามาประคับประคองให้มันเกิดความสุข เขาเลือกคนสวยเลือกคนลักษณะดี เรียกว่าเลือกคนสะอาด เราก็มาประคับประคองซึ่งกันและกันนี่ ความจริงเราคิดว่ามันสะอาด แต่ถ้ามาพิจารณาถึงธาตุคืออาหารที่สร้างร่างกายให้เกิดขึ้น มันมาจากพื้นฐานแห่งการสกปรก แล้วก็มีร่างกายกายของคนใดไหมที่มันสะอาด ควรที่จะประคับประคอง ในเมื่อดูแต่ภายนอกมันก็มองยากถ้าใช้ปัญญามันมองไม่ยาก เพราะความสกปรกของร่างกายมันสกปรกตั้งแต่ข้างนอกถึงข้างใน ข้างนอกก็มี เหงื่อมีไคลมีสิ่งโสโครกต่างๆที่เราต้องอาบน้ำชำระร่างกายกันก็เพราะว่าร่างกายมันสกปรก ถ้ามันสะอาดเราจะล้างมันทำไมก็ปล่อยมันอย่างนั้น อย่างเทวดากับพรหมและท่านที่ถึงพระนิพพานท่านไม่เคยอาบน้ำกันเลย ร่างกายของท่านหอมตลอดเวลา ร่างกายของคนเรานี่ถ้าไม่รักษาผิวหนังสักวันหนึ่งจะมีความรู้สึกเป็นยังไง ตัวของเราเองเราก็มีความรังเกียจ ฉะนั้นร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีที่มาจากพื้นฐานแห่งอาหารสกปรก มันก็เป็นร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรก เราก็หวนเข้าไปดูว่าอาหารเข้าไปสร้างอะไรบ้าง อาหารเข้าไปสร้างเนื้ออาหารเข้าไปสร้างหนังอาหารเข้าไปสร้างตับไตไส้ปอด อาหารเข้าไปสร้างน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะเสมหะเสลดน้ำลายเป็นต้น น้ำมูกไขข้อมูด ทุกสิ่งทุกอย่างนี้สะอาดและสกปรก ใช้ปัญญาค่อยๆคิดถ้าจิตมันฟุ้งซ่าน คิดไปไม่ไหวก็หวนมาจับอานาปานุสติกรรมฐานกับคำภาวนาว่าพุทโธ ทิ้งอารมณ์คิดจะสู้คราว จับลมให้ใจเข้าใจออกให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธทำให้ใจสบาย หรือว่าเวลาจะนั่งอยู่ที่ไหนจะเดินอยู่ทำงานอยู่ก็มานั่งคิดถึงร่างกายของเรา ที่มันมาจากอาหารนึกถึงอาหารที่เราบริโภค นึกถึงสัตว์ที่เขายังไม่ฆ่า นึกถึงสัตว์ที่เขาฆ่าแล้วแต่ยังไม่ได้ล้าง นึกถึงสัตว์ที่เขาฆ่าล้างแล้วเขาล้างแล้วแต่ยังไม่ทำให้สุกเรากินได้ไหม เราก็ยังเห็นว่ามันสกปรก นึกถึงผักพืชผักพืชทั้งหลายที่เราจะนำบริโภค มันอยู่กับดินอยู่กับน้ำมันก็มีสภาพสกปรก เมื่อเขานำมาล้างแล้วดิบๆบางทีเรายังกินไม่ค่อยจะได้ติว่าสกปรก เมื่อทำให้สุกผสมกับส่วนสกปรกทั้งหลายถือว่าเป็นอาหารมีรสเลิศมันก็เริ่มสกปรกมากขึ้น เวลาหิวไม่สกปรกอิ่มแล้วเหม็นคาวอย่างนี้เป็นต้น เมื่อใช้ปัญญาเพียงปัญญาของตนพิจารณาอย่างนี้จริงๆเมื่อจิตเข้าถึงอารมณ์ฌานคืออารมณ์ฌานคืออารมณ์ทรงต้องพยายามทรงไว้ให้ดี พิจารณาไปพิจารณาไปจนกระทั่งใจสงบลงมาทีละน้อยละน้อยในที่สุดจิตหยุดพอพิจารณาอยู่เฉยๆนั่นจิตมันแสดงว่าจิตเข้าถึงอารมณ์ฌาน หรือว่าเราจะทำอารมณ์ฌานให้ทรงเสียก่อนด้วยอานาปานุสติกรรมฐานด้วยคำภาวนาว่าพุทโธ จิตสบายไปอารมณ์ฌานพิจารณาแล้วปัญญามันจะเกิดมากอย่างนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่า เป็นปัจจัยเกิดนิพพิทาญาณคือความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยส่วนนา เวลาสำหรับที่จะแนะนำกันในวันนี้ก็หมดแล้วความจริงแค่นี้ก็เห็นว่าจะพอ พอใช้พอกินพอใช้ทำใจให้สบายได้ วันหลังพูดกันใหม่สำหรับวันนี้ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกพิจารณาในอาหารเรปฏิกูลสัญญาจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี